สวัสดีครับ ช่อง Akaram 15 นะครับ เห็นกล่องแบบนี้ วางบนโต๊ะตัวนี้ก็คือคลิป Unboxing นะครับ คือจริงๆแล้วผมก็กะว่าจะจบแค่ 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือพอละ 2 ตัว แต่ว่าที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับ ว่ามันเป็นปมในใจนะครับคาใจอ่ะคือไงอ่ะ นี่ให้ดูกบ ให้ดูก่อน คือมันคาใจเพราะว่าผมอยากเลี้ยงกบสีเขียวอ่ะ แล้วดูดิ สีเหลือง2ตัวเลย ทำไงอ่ะ ผมจึงต้องสนองนี้ตัวเองนะครับ ด้วยการสั่งเจ้าตัวนี้มานะครับ กบสีเขียว จริงๆนะครับ ผมก็ได้ตัวนี้มาผมก็พอใจแล้ว ก็เลี้ยง3ตัวไม่เป็นไร มาไกลกว่าที่คิดไว้ตอนแรกๆเยอะ ตอนแรกกะว่าจะเลี้ยงตัวสีเขียวแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ไปไปมาๆก็งอกมา ไม่งอกแน่นะวิดูสิ มาตั้ง3ตัว ไม่เป็นไรครับ ถึงจุดนี้แล้วก็ต้องดูแลมันให้เต็มที่ครับ มาแต่ว่าดูสิกล่องเขียนว่าปลากัดนะครับ ถ้าเปิดมาเป็นปลากัดนี่ฮาเลยนะเนี่ย ข้างๆนี่เขาไม่มีเจาะรูอะไรระบายอากาศให้นะครับ อาจจะไม่เนียน ทำให้มันเนียน แต่ว่าเจ้ากบจะลำบากเหมือนกันนะเนี่ย สงสารมันเหมือนกันงั้นผมจะ รีบแกะมันออกมานะครับ แล้วก็จะให้ดูว่าเป็นยังไงครับ รอสักครู่ครับ ดูซิว่าจะเป็นปลากัดหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เห็นกล่องนี้รู้เลยว่าไม่ใช่ปลากัดนะครับ นี่เจ้าตัวเขียวมาแล้ว นี่เจ้าตัวเขียวตกใจไหมเอ่ย อุ้ย อุ้ยตัวมันใหญ่จังเลยอะ อุ้ย ดูเห็นหน้ามันใหญ่เหมือนกันเนาะ ใหญ่กว่าที่มันไซส์ใหญ่กว่าที่ผมเคยมีอะ อู้ใหญ่กว่า2ตัวนี้อีก ว้าว อุ้ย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 งั้นเดี๋ยวมายนโฉมมันนะครับ เดี๋ยวผมขอจัด บ้านกบก่อนนะครับ อันนี้กล่องไซส์ L เนี่ยยังไม่มานะครับ มาไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องเอากล่องเล็กๆให้อยู่ชั่วคราวไปก่อน นะจ๊ะ รอแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ แสดงนี่ก็คือเศษอุปกรณ์นะครับ เพียบเดี๋ยวเขามาเก็บกิน เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน นี่มาให้ดูก่อนนะครับ นี่หู นี่เป็นกล่องไซส์ S นะครับ คือ เป็นบ้านชั่วคราวนะครับ อาจจะวันหนึ่งนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกล่องไซส์ L อาจจะมาแล้วนะครับ ก็ค่อยย้ายนะ วันนี้อยู่ อึดอัดไปก่อนนะแค่1วันเจ้ากบน้อยนะ สีเขียว อันนี้เรียกว่าเขียวมัทฉะนะครับ เขียวมัทฉะ เนี่ยที่ผมกบในฝันที่ผมอยากได้ก็ตัวนี้แหละครับ สงสารมันเหมือนกันนะ มัน บ้านมันแคบไปหน่อยนะเดี๋ยวว่าหลังจะมารีวิวให้ดูเต็มๆนะครับ เนี่ยอยากออกไปแล้วเนี่ยพื้นที่น้อยไปหน่อย ก็ให้อยู่แบบใช้ฟองน้ำนะครับชั่วคราวนะฮะเป็นบ้าน เอื้ออาทรนะครับสำหรับที่พักพิงชั่วคราวนะฮะ อดทนหน่อยนะกบน้อย แต่มันตัวใหญ่กว่าที่ผมมี2ตัวเลยนะเนี่ยไอตัวนี้ตัวจิ๋วสุดนะครับ จิ๋วสุด ไอตัวนี้ก็ เดี๋ยวต้องขึ้นมาให้อาหารมันนะถึงคิวแล้วเดี๋ยวผมไปกินข้าวไม่ให้ตอนนี้เลยก็ได้นี่นะเดี๋ยวพัก โอเคงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับให้อาหารกบก่อนโอเคสวัสดีครับ